หมูพิมผกาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังอันฟอลโล่นายใบเฟิร์นบ้าบอไปกันใหญ่ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมผกา อันฟอลโล่ ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทร ท่ามกลางความงงของแฟนคลับ ต่อมา แม่หมูพิมผกา อันฟอลโล่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นายณภัทร แต่ทางด้าน นายณภัทร อันฟอลโล่ แม่หมูพิมผกา เช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งทางด้าน ใบเฟิร์นพิมชนก อันฟอลโล่ แม่หมูพิมผกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แม่หมูพิมผกา ได้อันฟอลโล่ลูกชาย นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดทางด้าน แม่หมูพิมผกา โพสต์ครั้งแรกหลังโดนจับตาอันฟอลโล่โดยทางด้าน แม่หมู พิมผกา ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG เอาไว้ว่า ไปกันใหญ่แล้ว ใครจะอันฟอลใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหนอันฟอลโล่แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเอง แค่บล็อกเว้ยบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไป ยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพัก เดี๋ยวจะผิด IG ตัวเองไปเลยจะได้จบจบนะ บ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ